สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่อ้อยนะคะ รวมถึงคุณ คุณมิสเตอร์เกล้งนะคะด้วยนะคะนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะก่อนด้วยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาดู เอา
วันนี้ก็จะมาทำพิธีนะคะ รอดท้องช้างปัดเป่า นะคะ สิ่งไม่ดีนะคะ ออกจากร่างกายนะคะ เป็นความเชื่อนะของชาวบ้านของคนนะคะคนไทยนะคะ ก็นะคะ
ของ
จะมีพ่อควานนะคะของชาวกวยด้วยนะคะบรรพบุรุษนะคะ
ชาวกวยนะของชาวกวย คนเลี้ยงช้างนะครับผม
สืบทอดกันมานะคะให้บารมีนะคะคชสารนะคะ ปกปักรักษาท่านนะคะด้วยนะคะ วันนี้ก็
วันนี้มีอะไรนะครับ
มาทำพิธีนะคะ ให้กับนะคะ คุณขอเรียกคุณพ่อแล้วกันนะคะ คุณพ่อเกล้งนะคะอีกท่านด้วยนะคะ
ครับผมนะครับ
ที่เมตตานะคะ
อีกหนึ่งท่านนะครับผม
นะคะ ท่านอยากให้ตุ้ยนุ้ยนะคะ ปัดเป่านะคะ ขาที่เจ็บ นะคะ อยู่นะตอนนี้นะคะ ที่เจ็บขอให้นะคะบรรเทานะคะ ความเจ็บปวดลดลงค่ะนะคะ
ครับผมวันนี้มี
วันนี้ก็จะมีนะคะบายสี
มีกลวยขันห้านะครับใบสีหรือว่ามี
บายสี มีมีกล้วยนะคะเขาเรียกว่าขันห้านะคะ
อ่า มี ขันห้าครับผม
ขันห้านะคะแล้วก็มี
หรือว่ามี
น้ำมนต์นะคะน้ำมนต์
ค่าครูค่าคายนะครับผมนะ
นะคะ แล้วก็มีค่านะคะ คะแนนนะคะ ใส่ให้ด้วยนะคะนะคะร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เป็นความเชื่อของเรากันค่ะแม่ๆนะคะนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวจะให้พ่อพ่อควานนะคะทำพิธีกันเลยนะคะ
ครับผม
จะทำยังไงบ้างนะคะนะคะ
เอานี่ นี่
ค่ะก่อนเร็ว อธิษฐานในใจก่อนลูก อ่ะ ตั้งงวงขึ้น อธิษฐานเร็วนะคะ
ถูก ถูกกรรมปกปักรักษาคุ้มครองคอยมิสเตอร์ เล็งนะครับผมจงหายปก แล้วขาดปลอดภัยหายเจ็บหายปวดนะครับผม กับอ่า ขอพระครูประกรรมบารมีช้างสารนะครับ ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยหายเจ็บหายไข้หายปวดนะครับผมสาธุ
วันนี้พ่อควานก็นะคะ
เชิญนะครับผม นะ อะไรครับ
เดอะนานรอดท้องช้างให้นะคะ
บนลุง มวย วนดีดิไหมลุง วนไหม นั่นละ
สาธุนะคะนะคะบุญบารมีนะคะ ของคชสารในครั้งนี้นะคะ ขอดลจิตดลใจรักษานะคะ
ลุง
ปกปัก
วน
คุ้มครองนะคะ
มวยวน
คุณพ่อเกล้ง
ลุงดิ
อีกท่านด้วยนะคะ ที่ท่านนะคะ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะ ก็ขอให้นะคะ เส้นสายที่ยึดอยู่นะคะ ในขานะคะ
ลุง
ที่ข้อขาให้คลายบรรเทาปวดลดลงนะคะนะคะ
วนดูดิไหม
กลับมาเดินเหินได้เป็นปกติไวๆค่ะนะคะ
โอเคครับสามรอบนะครับผม
สาธุนะคะ สาธุพระครูประกรรมนะคะ ในครั้งนี้ด้วยนะคะนะคะ สาธุสาธุก่อนตุ้ยนุ้ยสาธุตุ้ยนุ้ยสาธุก่อนสาธุก่อนเร็วสาธุนะคะนะคะ ขอให้หายเจ็บปวดไวๆค่ะนะคะ เดินเหินไปเป็นปกตินะคะนะคะแล้วพ่อควานก็จะให้ตุ้ยนุ้ยนะคะ เป่านะคะ เป่าน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะเสกคาถาให้นะคะนะคะ ขอให้นะคะ แม้ว่าอยู่ต่างแดนนะคะ ก็ขอให้นะคะบารมีนะคะของน้องช้างนะคะ ปกปักรักษานะคะ คุ้มครองท่านเช่นกันนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่านะคะรดน้ำมนต์ให้กับนะคะให้กับคุณพ่อนะคะ
ตักพอแล้ว
ตักเร็วเป่าเร็ว เป่าเป่าเร็วเป่า
ตัก เอามาตัก
เป่า
เอาละ
เป่า
เอาละ
เป่าเร็ว
บดลุง
เป่า
เอาละ
เป่าเร็วเป่า
เอา เอาเอาไหมตักไหม
เป่าเร็ว
เห็นไหมตักเลย
เป่าให้นะคะ
ตักมาตัก ตัก
ให้
ตักเลย
หายจากนะคะ
ตัก ตักเลย
โรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ตัก
ที่เป็นอยู่นะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
เอ๊ะ มวยตัก
เป่าเร็วเป่า
ตักเลยเห็นไหม
อืม
ตักตักเลย
อ่าอ่ะนะคะ
ตักตัก
น้ำมนต์นะคะพ่อกวานนะคะลดให้นะคะ
ตักเลย
น้ำมนต์ลดให้กับพ่อพ่อด้วยนะคะพ่อกวานนะคะ
ตักเลย
น้ำมนต์นะคะ
ไม่เอาบ่
น้ำมนต์ลดมาทางกล้องด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะนะคะ ขอให้นะคะ เอาตัวน้อยขอให้พระครูประกรรมนะคะ ปกปักรักษาท่านด้วยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะนะคะ ยิ่งยืนนานด้วยนะคะนะคะขอบคุณค่ะทางนี้ก็จะกินแต่ใบขนุนเลย
ตักพอแล้ว
<laughs> นะคะค่ะนะคะ
เอามวยเห็นไหม
เป่าเลยตัวน้อยนู่นนะคุนู่นเป่าเร็วนะคะ
ตัก ตักเลย
อันนี้อาจจะเหม็นแป้งนะคะนะคะก็ให้ ให้เอาคุนะคะ เป่าให้นะคะ เป่าเลยตัวน้อยนะคะนะคะ เป่าให้ท่านด้วยนะคะ
ตัก
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ
ตักเลย
ออกจากร่างกายกันเลยเป่าเร็วเป่าตักเร็ว
ตักมาตัก บดดู
ตักบนสูงเป่า
ตักมวย
ตักเร็ว
บด เห็นไหมตัก
ตักเร็วตักตักตัก
ตักมาตักตัก
ตักเร็ว
ตักตัก
ตัก
ตักมาตักตักตัก
เป่าเร็วเร็วเป่าเร็ว
ตักมวยเห็นไหม
ตักเร็ว
อืมตักไปดิ
เป่าเป่าก่อนเร็วเป่าเร็วตักเร็วตักเร็ว
ตักเลย ตัก ตักไปตักตักเลยตัก
ดูด
ตักตัก
เป่า
ตักตัก
ตักก่อนตักก่อนตักก่อนเร็วตักก่อน
อี ตัก มวยตักตักเลย ตัก
ไม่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 ไอ้โฮอ่ะ
ตัก
โอ้ถือว่านะคะตุ้ยนุ้ยนะคะลดน้ำมนต์ให้แล้วนะคะ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยค่ะนะคะแม่ขวัญก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเลย
นะคะ
เอา เอาเลย เอา
เป่าให้แล้ว
เอา